สวัสดีค่ะ น้องจิเหลินนอนหลับแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้น้องจิเหลินได้กินอิ่มนอนหลับ ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ สำหรับต้นสับปะรด สำหรับกล้วย ต้นสับปะรดของคุณหญิงแสงเดือนนะจ๊ะเนาะ มื้ออื่นน้องจิเหลินจะได้ไปเอาสับปะรดของท่านด็อกเตอร์ชยานันท์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้น้องจิเหลินก็ได้รับกล้วยของท่านด็อกเตอร์ชยานันท์เนาะค่ะเนาะ รถหกล้อได้นำเอาไอ้นะ ได้นำส่งมาให้ ขอขอบคุณหลายๆ น้องจิเหลินได้กินอิ่ม มื้อนี้นอนแต่หัววันเลยเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ ที่เมตตาน้องจิเหลินและคุณแม่แก้วตาเนาะค่ะเนาะ บุญกุศลนี้ขอให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดให้ได้ดังใจเนาะจ้าเนาะ ให้ร่ำให้รวยยิ่งๆขึ้นไป ให้มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้ อยู่ดีมีแฮง นอนหลับฝันดี จิเหลินนอนแต่หัววันเลยมื้อนี้ เขารู้สึกอิ่ม และมีความอบอุ่น ได้มานอนในเฮือนใกล้คุณแม่นำนี่ ขอขอบคุณหลายๆ ที่เมตตาน้องจิเหลินเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณค่ะ คุณพ่อ คุณแม่ FC ทุกๆท่าน ที่เมตตาน้อง สงสารน้องเนาะค่ะเนาะ ฝากช่องน้องนำแน่เด้อค่ะเด้อ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน น้องจิเหลินนอนหลับฝันดีมื้อนี้ อิ่มแต่เว็นเลยมื้อนี้นอน อาหารคุณแม่เตรียมไว้ให้เขา ต้นสับปะรดคุณแม่ก็ต้องตัดให้เขาเนาะค่ะเนาะ ตัดสั้นๆไว้ให้เขา เพื่อแบบว่าเวลาเขากิน เขาจะบ่ได้ขี้ติดยาว ถ้าว่าบ่ตัดมันจะยาว เขาขี้ยากเนาะค่ะเนาะ คุณแม่ได้ทำการเอามีดตัดให้เขากิน แล้วก็หญ้าก็ต้องดึงแต่ใบ ดึง ดึง ดึงออกแต่ใบ แล้วก็ตัดเคิ่ง ตัดเคิ่งให้เขา เพราะว่าเขาช้างน้อยอยู่เนาะจ้ะเนาะ กินแบบช้างใหญ่ก็บ่ได้ ตัดเคิ่งตัดเคิ่งไว้ให้เขา คุณแม่ก็จะเตรียมอาหารไว้ให้เขาอยู่ประมาณนี้ล่ะ ทุกมื้อเลย บ่มีผู้ใดเฮ็ดคือคุณแม่ แม่ควาญน้องจิเหลินดอก แม่ควาญน้องจิเหลินนี่เตรียมอาหารไว้ให้เขาแบบนี้ทุกมื้อ แม่ควาญจะเตรียมอาหารไว้ให้น้องจิเหลินกินแบบนี้ทุกทุกมื้อเลย เขากินแล้วเขาจะนอน เมื่อคืนนี้คุณแม่บ่ได้อยู่นำเขา เขาอยู่กับพ่อควาญ แม่ควาญไปเบิ่งยายที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ไปนอนเฝ้ายาย กลับมาก็บ่าย 3 คุณแม่ก็ฟ้าวมาถ่ายคลิปน้องจิเหลิน ให้พ่อแม่ FC ทุกท่านได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้คุณแม่กำลังยุ่งยากหลาย คุณแม่ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ที่บ่ได้เฮ็ดคลิปดีๆ ให้พ่อแม่ FC ทุกท่านได้เบิ่ง คุณแม่กำลังยุ่งยาก ไปเบิ่งยาย เงินทองก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ช่วงนี้ก็หายากยาก ยายก็ป่วย คุณแม่ควาญจำเป็นต้องว่าจะขายยายแฟนตาที่ไปอยู่กับครูบาบุญล้อม ว่าจะให้ครูบาบุญล้อมไถ่ ครูบาก็ยังบ่ทันมีเงิน คุณแม่ก็บ่มีเงินที่สิไปรักษายาย ว่าจะนำยายไปหาหมอวันจันทร์นี่ คุณแม่ก็บ่ทันมีเงินเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ โอ้ย อุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างเลย โอ้ ขอโทษหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ที่คุณแม่ควาญได้เผยความในใจออกมา ขอโทษหลายๆ น้องจิเหลินนอนหลับแล้ว พุ้นนอนหวีหูอีก เขากินอิ่ม เขาได้กินกล้วย กินต้นสับปะรด กินหญ้า วันนี้คุณแม่ได้เกี่ยวหญ้ามาให้เขานำ เอามาจากบ้าน เขาอิ่มเขาก็นอนแล้ว นอนหลับฝันดีเด้อน้องจิเหลินเด้อ สุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ขอฝากช่องน้องจิเหลินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่ FC แนะนำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ ท่าน ที่เมตตาน้องจิเหลินและคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ที่เมตตาน้องจิเหลิน ขอขอบพระคุณคุณแม่ FC จันเพ็ญนำเด้อค่ะเด้อ ที่มอบเงินมาให้น้องจิเหลินซื้อกล้วยเนาะค่ะเนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆ ขอให้เจริญเจริญ ร่ำรวยร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าไข้ อยู่ดีมีแฮงนะคะเด้อ ขอขอบพระคุณค่ะ